สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ก็มาเจอเราในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนาะเมื่อวานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังอยู่ในกลุ่มของ Kru Jeab เนาะ น่าจะเก็บกำไรทั้งขา buy และขา sell กันไปได้นะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ทำกำไรกันได้ด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะ ราคาสัญญาทองคำนะคะ ปิดพุ่งกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงหนุนจากการชะลอตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตร และก็สกุลเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ ขณะที่นักลงทุนนะคะ ก็จับตาตัวเลขการเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี ในวันนี้นะคะ เพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับช่วงเวลาในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองเนาะ ตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเนี่ยได้เปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่สองของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี นะคะ ประจำไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ได้ระบุว่า จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งขยายตัว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าตัวเลขประมาณการครั้งแรกที่ระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเศรษฐกิจเนี่ยได้รับผลกระทบจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่ชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็ข่าวเมื่อวานเนาะกระทรวงแรงงานสหรัฐนะคะ เปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยเพิ่มขึ้น สามพัน รายนะคะ สู่ระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รายในสัปดาห์ที่แล้วสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะ ที่ระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน รายก็ไม่ได้แตกต่างมากนะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ วันนี้มีข่าวสำคัญตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือเอ่อดัชนีการใช้จ่ายผู้บริโภคส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเป็นข่าวที่จะต้องจับตาประจำสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์นะคะ คาดการณ์ว่าจะเท่าเดิมนะคะ แต่ก็เดี๋ยวดูตัวเลขกันอีกทีนึง สำหรับในมุมมองของทองคำในวันนี้นะคะ ก็โฟกัสไปที่ฝั่ง sell เนาะนะคะ โดยบริเวณที่เรามองว่าน่าสนใจที่จะ sell มีสองโซนนะคะ ก็คือ สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด และ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ โดยตั้ง stop loss นะคะ เหนือ สองพันสามร้อยหกสิบสอง ขึ้นไปนะคะ โดยเก็บกำไรที่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆนะคะ อ้อ เราจะมีจัดสัมมนากรุ๊ปเล็กๆนะคะ อยู่ที่เรียบด่วนนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะลงทะเบียนด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากๆนะคะ